สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การ live stream นะคะตอนนี้ Lookhnon ASMR นะคะเพิ่งกลับจากตลาดศาลเจ้านะคะกำลังจะเดินทางไปที่ซูเปอร์ชีฟนะคะไปซื้อผักโรยอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปทำขนมจีนนะคะเป็นแกงเขียวหวานน้ำคลุกคลิกนะคะไม่ใช้น้ำเยอะนะคะแกงเขียวหวานคล้ายๆจะแห้งแต่ว่าเป็นคลุกคลิกนะคะราดในขนมจีนนะคะซื้อขนมจีนไปแล้วนะคะเป็นขนมจีนเส้นสดนะคะเขาเพิ่งทำเสร็จมานะคะตอนนี้เราแวะปั๊มอยู่นะคะมาเติมน้ำมันนะคะแล้วก็เชฟลูกหมูก็เดินทางเข้าห้องน้ำนิดนึงนะคะขอบคุณทั้งยี่สิบดวงใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเหมือน <coughs> ยุงจะเข้ามาในรถนะคะปัดไปปัดมาแล้วก็ไม่ออกไปสักทีนะคะ ตอนนี้เราจอดรอเติมน้ำมันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะห้าสิบดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดจาก Lookhnon ASMR นะคะ Don't forget to press like and subscribe. I hope you enjoy. Thank you so much. สวัสดีค่ะน้อง เอ็ม เอ็ม นะคะสีนวลแมวจรนะคะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะกำลังจะไปซูเปอร์ชีฟนะคะหลังจากที่กลับมาจากตลาดศาลเจ้านะคะขอบคุณน้องเอ็มนะคะ love ที่หนึ่งจากน้อง เอ็ม เอ็ม นะคะสีนวลแมวจรนะคะสวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะคุณยาย เจ อาร์ นะคะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะตอนนี้กลับจากตลาดสัตว์เจ้ากำลังจะไปซูเปอร์ชีไปซื้อผักโรยนะคะวันนี้ทำเป็นแกงเขียวหวานน้ำคลุกคลิกนะคะจะไปทานคู่กับขนมจีนนะคะเพิ่งซื้อขนมจีนเส้นสดมานะคะขอบคุณเอ่อสวัสดีค่ะไอ้โจ๊กด้วยนะคะไอ้โจ๊ก เอ เจ เอ็น กับโจ๊กนะคะยินดีต้อนรับนะคะไปเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะคะน้ำคลุกคลิกนะคะ น้องเอ็มสีนวลบอกว่าเออลมหายลมหายเดี๋ยวก็กลับมานะคะน้องเอ็มนะคะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะของพี่ Lookhnon ก็ออกลมกลับมาปลายๆนะคะก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะก็พอได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนจะ เป็นเอ่อ subscriber นะคะจากไลฟ์สดจะน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนเวลา on air ผ่านไลฟ์สดนะคะคนเอ่อตามเราจะเยอะมากๆเลยนะคะนี่ลงไลฟ์แล้วรู้สึกว่าจะน้อยนะคะตอนนี้คนตามได้มาจากการลงคลิปสั้นนะคะหรือว่าคลิป short นั่นเองนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเราสามารถไปดูได้นะคะว่าคนตามจากเราอันไหนเยอะที่สุดนะคะเขาจะมีประจำสัปดาห์ให้ยี่สิบแปดวันแล้วก็สามสิบวันให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น short แล้วก็ไลฟ์สดนะคะเราสามารถดูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ผัดไทยนะคะยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีค่ะพี่มินตรารวีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้คนตามจากช็อตเยอะนะคะ เหมือนที่น้องเอ็มบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถลงช็อตได้เยอะเยอะเลยนะคะ Lookhnon ลงมาละสิบช็อตนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าเป็นแยกๆนะคะ สมมติว่าลงขนมสองช็อตนะคะ ลงเกี่ยวกับ ข่าวกระแสอะไรประมาณนี้ค่ะสักสองช็อตแล้วก็พวกตลก สามสี่ ช็อตสลับกันไปอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้มีตัวเลือกหลากหลายนะคะ สมมติว่าคนชอบดูเกี่ยวกับอาหารก็มาดูช็อตนี้นะคะ เกี่ยวกับเบี้ยยังชีพเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูได้นะคะ ก็จะเป็นนะคะแยกๆไปนะคะ อย่างละสอง สอง สองนะคะ เป็นห้าชุดพอดีนะคะ เราก็จะมีคนตามจากอันนี้นะคะ แต่ก่อนคนตามจากไลฟ์สดเยอะนะคะ ตอนไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หรือว่าบางทีลมเราไม่เหมือนเดิมนะคะ คนก็จะตามน้อยลงนั่นเองนะคะ